ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดฟังคำสั่งคดีอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องพันตำรวจเอกทิติสรรอุทนผลหรือผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์กับพวกรวม7คนฐานร่วมกันฆ่านายจิรพันธ์ธนพัฒน์หรือมาวินอายุ24ปีผู้ต้องหาในคดียาเสพติดด้วยการซ้อมและใช้ถุงดำคลุมศีรษะจนขาดอากาศหายใจอย่างทารุณซึ่งมีอัตราโทษประหารชีวิตสถานเดียว โดยศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานในสำนวนแล้วจึงมีคำพิพากษาว่าพันตำรวจเอกทิติสรรอุทนผลอดีตผู้กำกับโจ้จำเลยที่1พันตำรวจตรีระวีโรจน์ดิษทองจำเลยที่2ร้อยตำรวจเอกทรงยศคลายนาคจำเลยที่3ร้อยตำรวจโทวรณินมาวรนาจำเลยที่4ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวจำเลยที่5และ10ตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็วจำเลยที่7ได้ร่วมกันกระทำความผิดจริงเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทให้เรียงกระทงลงโทษในทุกความผิดโดยให้ลงโทษตามมาตรา 289 วงเล็บ 5 ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและกระทำด้วยการทรมานทารุณโหดร้ายซึ่งเป็นบทหนักสุดตามมาตรา 90 มีโทษประหารชีวิตส่วนดาบตำรวจสุภากรจำเลยที่ 6 มีความผิดตามมาตรา 157 ฐานละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบร่วมกันข่มขืนใจให้กระทำการใดหรือไม่กระทำการใดให้ลงโทษจำคุก 8 ปีแต่อย่างไรก็ตามจำเลยที่1ถึง7ให้การเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีการให้เงินค่าปลงศพ 30,000 บาทเพื่อบรรเทาผลร้ายให้บิดามารดาผู้ตายคนละ 300,000 บาท นอกจากนั้นยังมีพฤติการในการบรรเทาเหตุร้ายด้วยการพยายามช่วยปฐมพยาบาลและนำส่งไปให้โรงพยาบาลจนกู้สัญญาณชีพกลับมาได้จึงเป็นเหตุบรรเทาโทษพิจารณาลงโทษให้จำเลยคนละ1ใน3คงจำคุกตลอดชีวิตส่วนดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นจำเลยที่6ให้ลดโทษ1ใน3คงจำคุก5ปี4เดือน